Realme จัดงานสุด Exclusive เปิดตัว Realme C เจ็ดสิบห้า ภายใต้ชื่องาน Media Thanks Party and Realme C เจ็ดสิบห้า Experience Event Realme แบรนด์เทคโนโลยีเพื่อคนรุ่นใหม่ ประกาศเปิดตัว Realme C เจ็ดสิบห้า สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดในตระกูล C Series ที่จะมาพร้อมกับการสร้างมาตรฐานใหม่ด้านความแข็งแรง ที่เหนือชั้นกว่าทุกแบรนด์ในทุก segment ชูจุดเด่นด้วยการกันฝุ่นกันน้ำด้วย ไอ พี หกสิบเก้า สามารถทนต่อแรงกระแทกรอบด้านด้วยโครงสร้างแบบ Armor Shell และถุงลมภายในตัวเครื่อง ทั้งยังเป็นรุ่นแรกของโลกที่ได้มาตรฐาน ที ยู วี Rheinland Certificate แห่งประเทศเยอรมนี และผ่านการทดสอบ Military Grade ทางการทหารให้พร้อมลุยในทุกสถานการณ์ หรือแม้แต่สภาพแวดล้อมที่รุนแรงได้อย่างสบาย รองรับการชาร์จไวที่ สี่สิบห้า วัตต์ พร้อมอายุการใช้งานที่ยาวนานถึง สี่ ปี และด้วยเทคโนโลยี Dynamic RAM สามารถเพิ่มขนาดแรมได้อีก สิบหก กิกะไบต์ ให้ทุกแอปทำงานไหลลื่นไม่มีสะดุด นอกจากนี้ยังรวมทุกความ smart ไว้ในมือด้วยฟีเจอร์ เอ ไอ ที่ล้ำหน้าแบบเต็มรูปแบบในราคาประหยัดเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น โดยบรรยากาศงานนั้นจัดขึ้นที่ Five Sky Beach Bar Emsphere ชั้น ห้า และได้เชิญอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังสายตลกคุณเลิกลากร่วมขึ้นแสดงสร้างสีสันและเสียงหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน
เรามีห้าสี่เจ็ดห้าครับผม
พร้อมทั้งจัดปาร์ตี้และร่วมทำกิจกรรมมากมาย เพื่อฉลองการเปิดตัว Realme C เจ็ดสิบห้า สมาร์ทโฟนสุดแกร่งแห่งปี Realme C เจ็ดสิบห้า เป็นมือถือรุ่นแรกในอุตสาหกรรมที่มีเทคโนโลยีการขับน้ำด้วย Active Sonic Wave ในตัว เมื่อตัวเครื่องเปียกน้ำจะสามารถใช้คลื่นโซนิกจากลำโพงทำการสั่นด้วยความถี่เฉพาะเพื่อขับน้ำที่สะสมออกมาได้อย่างรวดเร็วถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมความแกร่งเกินต้านด้วยโครงสร้างแบบ Armor Shell Glass กระจกเสริมแรงที่ได้รับการอัปเกรดด้วยชั้นป้องกันความแข็งแรงสูงสุด เพิ่มลิเธียมอลูมิเนียมโบเฟสและเสริมด้วยธาตุอื่นๆ จึงนับได้ว่าเป็นกระจกที่ทนทานที่สุดในสมาร์ทโฟนช่วงราคาเดียวกัน มอบความทนทานต่อแรงกระแทกแบบรอบด้านด้วย Armor Shell Protection โดยการออกแบบขอบให้สูงขึ้นอีก ศูนย์จุดสองสาม มิลลิเมตร ทนต่อการตกหล่นระยะความสูงที่ สองจุดหก เมตร มั่นใจได้กับความทนทานระดับ Military Grade อีกทั้งยังจัดเต็มกับฟีเจอร์ เอ ไอ ที่จะมาช่วยให้การใช้งานนั้นมีประสิทธิภาพและความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น โดยจะมีตั้งแต่ เอ ไอ Clear Face Algorithm Mini Capsule สามจุดศูนย์ เอ ไอ Smart Loop Smart Image Matching Realme C เจ็ดสิบห้า มีพื้นผิวเรขาคณิตแบบ Cross Arc Texture ที่เล่นแสงและเงาได้อย่างสวยงาม พร้อมกระบวนการเคลือบผิวระดับนาโน ช่วยเพิ่มประกายแสงที่สะท้อนออกมา ทำให้ฝาหลังดูมีมิติสวยงามและโปร่งใสมากขึ้น โดยนำเสนอใน สอง โทนสีที่ดูหรูหรา อันได้แก่ สีทอง Lightning Gold และสีดำ Storm Black และทั้งหมดนี้ก็คือไฮไลท์ภายในงาน Realme ที่เกิดขึ้น ส่วนใครที่ต้องการเป็นเจ้าของ realme C เจ็ดสิบห้า สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางทางการจัดจำหน่าย ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ ตัวแทนจำหน่าย ช่องทางโอเปอเรเตอร์และ Realme Brand Shop อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ที่จะไม่พลาดข่าวสารของพวกเราชาว HYPER PIXEL สำหรับวันนี้ผมวรชาติศรีขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ
HYPER PIXEL.